พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพร้อมคณะ ตรวจเยี่ยมและติดตามงานโครงการกำลังใจในพระดำริณเรือนจำจังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ในการนี้เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการประสานความร่วมมือขอใช้พื้นที่ในการประกอบอาชีพคืนคนดีสู่สังคมภายใต้โครงการกำลังใจระหว่างเรือนจำจังหวัดสุโขทัยเรือนจำอำเภอสวรรคโลกกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อยกระดับความร่วมมือในการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังด้านการฝึกอาชีพวิชาชีพในทุกมิติของเรือนจำจังหวัดสุโขทัยและเรือนจำอำเภอสวรรคโลก พร้อมมอบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบการหกแห่งที่ส่งเสริมการจ้างงานและรับผู้ต้องขังพ้นโทษเข้ามาทำงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรือนจำจังหวัดสุโขทัยควบคุมผู้ต้องขังโทษไม่เกินสิบห้าปีปัจจุบันมีจำนวน หนึ่งพันสี่สิบสอง คนดำเนินกิจกรรมโครงการกำลังใจในพระดำริเพื่อเตรียมความพร้อมกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพมีการอบรมอาชีพต่างๆที่สามารถสอบเพื่อรับใบรับรองมาตรฐานวิชาชีพการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามพระดำริ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์โอท็อปของเรือนจำเช่นย่ามผ้าทอสุโขทัยกับรถคอกหมูปักมือหมอนฟักทองจิ๋วผ้าขาวม้าทอสุโขทัย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้พ้นโทษออกไปแล้วมีงานทำ หกร้อยห้าสิบ คนส่วนใหญ่ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปทำงานในสถานประกอบการและมีผู้พ้นโทษที่เป็นบุคคลต้นแบบของโครงการกำลังใจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ด คน และทุนประกอบอาชีพ สิบเก้า ทุนจากกองทุนปปส.ภายใต้โครงการกำลังใจ ช่วงบ่ายไปติดตามโครงการกำลังใจในพระดำริของวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยอำเภอเมืองที่ดำเนินงานด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพแก่ผู้ต้องขังผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสุโขทัยในหลักสูตรระยะสั้นพร้อมใบประกาศนียบัตรเมื่อสำเร็จหลักสูตรเป็นการช่วยเหลือและให้กำลังใจแก่ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษให้มีโอกาสกลับไปประกอบอาชีพและดำรงชีวิตเป็นคนดีของสังคมและไม่กลับไปทำผิดซ้ำอีก จากนั้นไปที่วัดพลายชุมพลเพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจคนต้นแบบในโครงการกำลังใจในพระดำริซึ่งพ้นโทษและเข้ามาทำงานโดยวัดเป็นผู้ว่าจ้างสามารถสร้างรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว นอกจากนี้เรือนจำได้ส่งผู้ต้องขังมาทำงานก่อสร้างช่างเชื่อมและช่างไม้ด้วยล้วนเป็นการสนองพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาตามโครงการกำลังใจในพระดำริในการให้ความช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มผู้ที่กล้าวพลาดทำให้ชีวิตต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมและผู้ขาดโอกาสกลุ่มอื่นๆให้มีอาชีพสามารถมีโอกาสกลับมาดำรงชีวิตเป็นคนดีของสังคมได้อย่างปกติสุข ราชเลขานุการในพระองค์เป็นประธานพิธีบวงสรวงการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนพระจักรวตาร พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นประธานในพิธีบวงสรวงการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักรวตารณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณเป็นผู้ประกอบพิธีพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้กำกับครูผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ผู้ฝึกซ้อมศิลปินนักแสดงโขนและผู้ปฏิบัติงานเข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มการแสดงในระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสปีมหามงคลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของชาติไทย ซื้อบัตรเข้าชมได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ราคา หกร้อย จนถึง สองพัน บาทรอบนักเรียนราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่มีประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรพร้อมทั้งนำจากการดอกไม้ไปถวายสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันอาทิ มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ สิบเจ็ด วิทยาเขตทั่วประเทศพลเอกฤกษ์รัตน์รัตนวานิชอดีตวุฒิสภานำผู้อบรมหลักสูตรสื่อสุขภาพราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์รุ่นที่สามและบริษัท Medical World Enterprise จำกัด ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และที่พระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ